สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะจะมาดื่ม ชาไทยนะคะใน ตัวที่เป็น blendjet นะคะ เติมน้ำไปเลยนะคะ ใส่น้ำไปนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ใส่ ชาลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ปิดฝาให้แน่นนะคะ ปิดฝานะคะ พอแน่นแล้วก็ทำการปั่นเลยนะคะ นี่เลย นี่นะคะ ปั่นเลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ดื่มนะคะ คุณจะปั่นทุกอย่างได้เลยนะคะ ปั่นผลไม้ปั่นอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ไปแล้ว บายบายนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บายบาย อีกรอบนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดื่มตัวที่ช่วยในเรื่องของสมองนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ Passion Fruit นะคะ กับวิตามินซีนะคะ เราจะใส่ด้วยกันนะคะ แล้วเราจะใส่ลงไปในเครื่อง blendjet นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างปั่นยากหน่อยนะคะ ตัว Fruit เนี่ยนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ อือหือ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาให้สนิทนะคะ กดเลยค่ะ แล้วก็รอนะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหม เขาก็ยังมีลักษณะที่ยังไม่ละลายใช่ไหมคะ เราก็กดเพิ่มอีกรอบนึงได้นะคะ กดไปอีกรอบนะคะ เพื่อให้เขาจะได้ละลายอย่างทุกส่วนนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สีสวยงามมากๆเลยนะคะ เขาก็จะวนไปสวยค่ะ อันนี้นะคะ เป็น blendjet นะคะ blendjet ทู นะคะ blendjet ทู ว้าว ว้าว เดี๋ยวมาเปิดกันเลยนะคะ ค่ะ เปิดออกมาเลยนะคะ แล้วก็ดื่มรับประทานได้เลยนะคะ ข้างในจะสวยงามมากๆ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฟอง เพราะว่าเขาเป็นตัววิตามินซีนะคะ วิตามินซีจะ มีอิมช่วยในเรื่องของอาการเป็นไข้เป็นหวัดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ดื่มรับประทานนะคะ หมดแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วิธีล้างทำความสะอาดเวจเจสนะคะ เราก็ใช้น้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือวิธีการล้างนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็แกะเปิดฝานะคะ เปิดฝานะคะ แล้วก็เททำความสะอาดเลยนะคะ นี่คือฝาที่เราทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เทน้ำนะคะ เรียบร้อย นี่คือวิธีล้างทำความสะอาดนะคะ โอเคนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ